ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูประเพณีตักบาตรขนมครกกันหน่อย
ค่ะ
บ้านเรา
ตักยังไง
นะตักบาตรขนมครกบ้านเรานี่ตักบาตรเยอะนะก็อยู่ที่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีอะไรใช่ไหมฮะของชุมชนตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาสืบทอดกันมา ซึ่งแต่ก่อนเลยฮะก็ใช้ขนมครกในการทำบุญถวายพระสงฆ์กันนะฮะ ท่านผู้ชมฮะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วเขาทำสืบทอดกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2473อะครับ
โอ้โฮมีมายาวนานมากนะคุณ
นานมากเกือบ100 ปีแล้วอะนะฮะปัจจุบันมีเพียงแห่งเดียวนะฮะอยู่ที่วัดแก่นจันเจริญตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีนะฮะเอาไปดูภาพกันนิดนึง
ใช่
ประเพณีตักบาตรขนมครกเนี่ย จัดกันครับในช่วงขึ้น8ค่ำเดือน10ของทุกปีโอ้โหดูคนเยอะ
ใช่
ใครชอบกินขนมครกนี่เรียกว่าสวรรค์เลยนะ
โอ้โฮก็น่าอร่อยขนาดเนี้ยคุณดูสิ
เนี่ยเขาเลียนแบบการจัดงานเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม มาจากขนมเบื้อง ของพระราชพิธีในวังที่สืบทอดกันมาจนถึงปลายรัชสมัยที่5นะฮะรัชกาลที่5ครับ โดยญาติโยมที่มาร่วมทำบุญจะซื้อขนมครก และน้ำตาลทรายจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขาพายเรือมาจอดอยู่ตรงเนี้ยหน้าวัดแก่นจันเจริญแล้วก็ถวายพระสงฆ์นะครับแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนคุณโอ
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวประเพณีตักบาตรขนมครกจะหายไป ก็เลยช่วยกันฮะลงแรงบริจาคเงินซื้อข้าวสารครับ
ค่ะ
นำมาหมักค้างคืนไว้ พอข้ามไปหนึ่งคืนใช่ไหมครับตอนเช้าตรู่ของวันใหม่ เขาก็จะมารวมตัวกันที่วัดแก่นจันเจริญเนี่ยแหละ แล้วก็เอาตัวข้าวสารที่แช่ค้างคืนไว้ช่วยกันโม่ฮะ โม่แป้งคั้นกะทิทำขนมครกที่ทำกันเองทุกขั้นตอนเลยนะ
ค่ะ
พอได้เสร็จเนี่ยก็นำไปตักบาตรถวายพระสงฆ์และให้น้ำตาลด้วยนะถวายน้ำตาลทราย
อื
คู่กันไปเลยนะครับ
มค่ะ
เนื่องจากพระบางรูปท่านชอบฉันหวานไงฮะ
ค่ะ
ก็เลยมีน้ำตาลทรายให้ไปด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีตักบาตรขนมครกที่สืบทอดกันมานานเกือบ100 ปีที่จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะก็เลยได้ร่วมกับวัดแก่นจันเจริญฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจัดงานตักบาตรขนมครกที่วัดแก่นจันเจริญในวันขึ้น8ค่ำเดือน10ซึ่งปีนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่3กันยายน เสาร์หน้าแล้วสิ
ใช่ค่ะ
เสาร์หน้าครับนะผู้ชมฮะใครสนใจเดี๋ยวผมมีเสียงของท่านผู้ว่าให้ได้ฟังกันครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนนะฮะว่าประเพณีตักบาตรขนมครกเนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดสมุทรสงคราม และเพื่ออนุรักษ์ประเพณีตักบาตรขนมครกที่สืบทอดกันมานาน100 ปี จังหวัดสมุทรสงครามจึงร่วมกับวัดแก่นจันทร์เจริญ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนด จัดงานตักบาตรขนมครกขึ้นที่วัดแก่นจันทร์เจริญ ในวันขึ้น8ค่ำเดือน10ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่3กันยายน 2565 โดยจะมีเตาขนมครกกว่า 25 เตา นอกจากนี้ในงานยังมีการสาธิตและการแข่งกินขนมครกและขนมครกโม่แป้งและขูดมะพร้าว เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน ให้ผู้ที่มาเที่ยวงานได้ชมอีกด้วย
โอ้โห ย้ำอีกที
ค่ะ
วัดแก่นจันทร์เจริญ เปิด Google มาเลยฮะ อยู่ที่สมุทรสงคราม
ค่ะ
และงานเนี่ยเขามีวันเดียวนะครับ ก็คือวันเสาร์หน้า เสาร์ที่ 3 กันยายน เพราะฉะนั้นท่านใดที่โอเคเสาร์อาทิตย์เดินทางไม่ไกล ไปกินซีฟู้ด
ค่ะ
แล้วก็แวะไปทำบุญด้วยนะฮะ แล้วก็ไปทานขนมครก ผมขอเรียกว่าเป็นขนมครกสดแล้วกัน เพราะทำกันแบบสดๆใหม่ๆจริงๆอ่ะ
อืม ก็แคะแล้วเราก็ทานได้เลยแต่ขอถวายพระก่อนนะใส่บาตรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทาน
โอ้โห
<chuckles>